สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่พามาดูเขาทำปลาบึกกันนะคะ อันนี้ปลาบึกกี่โลจ๊ะ
40 โล
40 โล โห อันนี้เหลือครึ่งตัวแล้วนะจ๊ะ ไปเอาจากไหนมาจ๊ะ
ร้อยเอ็ดอะ
เอามาจากร้อยเอ็ด ขับรถไปเอาจากร้อยเอ็ด
ทอดแหกันนะ
ไปทอดแหร้อยเอ็ด ทำไมไปทอดไกลจังเลย
เป็นบ่อ
ขอนแก่นอะไรไปหมดอะ พิษณุโลก
เพราะว่าใจมันรักไง
อ๋อ
ใจรักใจ
ต้องไปซื้อหมายเขาไหมไปทอดเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
เคยเห็นเขาถ่ายคลิปอยู่ไงว่าเขาไปซื้อหมายกัน เท่านู้นเท่านี้
ซื้อหมายเลขที่ว่าจับลงปลากันนะ
อันนี้
สามครึ่ง
โอ้ 3 โลกว่า
สาม
เท่าไหร่ก่อน
3 โล
3 โล 3 โลขีด เอาไป
3 โล 2
ไม่อย่าง
ซอยออกหน่อยไหม
ซอยออก
ปาดออกเถอะ มันที่เหลือเราก็ไว้กินได้
ยาว เออ
เนี่ยแหละ คนทำอยู่นี่แหละ ก็เขาเป็นคนพรานจับปลาครับ
อ๋อ
เซียน
เขาเป็นเซียนเลยนะครับ
โอ้โห ดูเซียนนะ
เออ ไปเดี๋ยวส้นนี้ออกเดี๋ยวละ ได้สวยอะ
อ๋อ
เป๊ะบ่
เป๊ะ
เออ โอเค
อันนี้ขายจักบาทจ้ะ โลละจักบาท
กิโลละ 100 ครับ
โลละ 1
โลละ 100 บาทนะจ๊ะ ปลาบึกโลละ 100 บาท อันนี้เขาเลี้ยงไว้ในบ่อหรือว่ายังไงอะจ๊ะที่
เขาเลี้ยงอยู่ในบ่อครับ
ครับ
เลี้ยงอยู่ในบ่อ
บัดนี้ 2 โลมาแม่
ถึงเวลาเขาก็ให้ลงบัตรจับปลากันเลยครับ
ว่าเบิ่งมัน มันว่าขนาดปลายังบ่ได้หั่น
เพราะว่าเขาก็ลงเฟซลงอะไรนี่แหละ
อ๋อ
จับปลาบ่อนู้นบ่อนี้ เซียนเขาก็จะรู้ว่า เออ ไปจับบ่อนู้นบ่อนี้ เขาจะได้รู้จักแบบนั้น แบบนี้นะครับ
อันนี้ไส้เขานะคะ ไส้ในเขา เครื่องในนะคะ เครื่องในของปลาบึกนะ พี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
นี่ก็สองกว่า
เฮ้ย สองกว่า
โอ้ย สองครึ่งกว่า น้อยเว้ย
เกือบสองครึ่งว่ะ
ดีแล้วกันเวลาหั่นกันเป๊ะ หั่นห้างหั่นท้ายกันดี
เออ
โอ้ย ยังเอาออกอีกหน่อยแล้วว่า น่าเห็นบอก เอาอีก
ถังเรียกว่าอะไร
อะไร ไหน
ถังน้ำ
ถังน้ำ
ก็น้ำกับคุ
ภาษา
ก็เมื่อกี้เนี่ยได้ยินว่าคุไง ก็เลย
ภาษากลางก็กระแป๋งค่ะ
ค่ะ
แป๋งบ้างคุ
ก็ได้ยินเสียงคอคอเนี่ย คุคุ ก็เลยถามว่าเรียกว่าอะไร
สวยดีนะ
ถังน้ำเรียกว่าคุนะคะ คุ
ถ้า
เรียกอีกอย่างก็ถังน้ำ
ภาษากลางเขาก็เรียกตะแกรง
แล้วอาหารที่ว่าไอ้เบิ้ลครูเบิ้ลสั่งมั้
เออ
เอาโลเดียวได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
เอาโลเดียว อันนี้พี่ไม่ได้สั่งเขาฆ่านะคะเขาฆ่ากันไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วพี่ก็มาถ่ายคลิปก็เลย
มันเป็นสำเร็จแล้ว
ก็เลยลองจะเอาไปต้มยำกินดูนะคะ พี่ก็ไม่เคยทำเหมือนกัน พี่ไม่ได้ฆ่าไม่ได้สั่งฆ่านะคะ
เนี่ยเอาพรุ่งนี้ให้เราเนี่ย
เออมันมีทุ่งละโลเห็นอยู่แล้ว
จ้ะจ้ะเดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้นะจ๊ะ
ครับ
บอม
นี่
แม่อย่าไปนั้นนำบุญอีกจักโล
5 กิโล
ฮะไม่ให้ว่าเฮ็ดทุ่งละโลดี
เฮ็ด บอนี่สุดนี้5ก่อนนะ
เอาบัดเหนียว5 โลก่อนมั้
5 โลก่อน
ชิ้นเดียว5 กิโล
โอเคโอเค
นี่นะคะ พี่ขอเขา1 กิโลนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
1 กิโลค่ะ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อเท่อเลยนะคะ
สวยไหม
สวยค่ะ
เอาช่วยให้เลย
ขอบคุณค่ะ
มาให้เล็ก
นี่ก็ชิ้นละ
เออ
ชิ้นละกี่โลจ๊ะอันนี้ชิ้นละกี่โล
เอาเข้ามาเลย
อันนี้2 โล 5 3 โล
เข้ามาเลยเอา เออ
อืม
ชิ้นละ2 กิโล
แล้วจะจำได้ยังไงอันไหนกี่อันไหน
มัน
หนาจะ
โอ้
ก็น้ำหนักเราก็มันก็บอก
ว่า
ไม่
เรา
เอาไม่เอาอะไรเขียนไม่เอาแบบว่าปากกาเมจิ
อันนี้ ไม่ ไม่
อ๋อ
เขียน
เป็นไรไม่เป็นไร
ประกาศไม่ติดให้แม่แค่
อ๋อ
โอ้
ถุงเอาเลย
จำได้
จำได้
เออ
อ๋อดูแม่ค้านะคะจำได้ค่ะแม่ค้าจำได้ด้วย
หนักเลยนะพอจะนั่นเหรอ
นี่ขนาด
นี่จะเร็วนะนี่หน้านี้หนักเลย
แบบว่า คือเอามีดหั่นไม่ออกนะคะ ต้องใช้มีดใหญ่แล้วก็เอาค้อนตอกนะกระดูกเขา แข็งพอสมควร อันนี้กิโลเดี๋ยวเรามาดูกัน
ว้
ผ่าน 1 ขีด
โอ
าย้บอก
6 กิโ
เอ
ละกิโล
ล
อ
เอาออกเลย
เฮ้ย
เลย
บอมเอาไปเลยไม่ต้องเอาออก
เฮ้ย
อืม
อันนี้
เออเอาเลย
โอ้
สิได้ไปว่าเอาในราคาอีกทีนึง
ไปว่าเอาไม่มีปัญหา
อืม
เพราะว่ามันในหันมาเป็นนี่ละ
อืม เออมันชิ้นสวยใช่ไหมคะ
เออ
อืมสวย
สวยละ
สวยแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่
เหลือ 2 ขีดตูกาสั่งหัวหัน
อืม
2 โล2 ขีด
อืม
ให้มันเป็น
อ๋อคืนนี้เข้าเจ้าเดียวกัน
อืม
อ๋อ
ให้เป็น8 กิโล
อ๋อเอาหัวด้วย
เอาหัวได้เหรอ
เอาบอมจับใส่แม่แม่จับบ่ไหวแม่ย้านล้ม
อ่ะ นี่
วางหัว
เออ
โอ้ยลูก
นี่
โอ้โห
แล้วก็วันนี้ก็เอานั้นไว้
ไปทำกิน
โอ้โห
เดี๋ยวแม่เอาไปส่งเข้าดอกเนี่ยตอนนี้ นี่บันนี้เอาเฮ็ดชิ้นละกิโลก่อน
อืม
ก็
เดี๋ยวได้เอาไปส่งเขา
ระวังให้อันส่งโลอีก
กิโลเพราะว่ามันหนักกับช่วงนั้นแล้ววะ
2 โลนี่ของหมูบ้านไฟได้แล้ว
ของนายก
บันนี้ เออ ครบแล้ว
กิโลก็
นายกบ้านเราเนี่ยเหรอ
จ้ะ
ครับ
อืมเขาสั่งด้วย
เดี๋ยว
นายกเก่า
นี่นะบุดีนี่นะ
นายกใหม่
แกก็เอาดีเอา แกเอาน้ำทุกงวด
เออนั่นละนั่นละกิโลนึงเลยแล้วนะ
ตัวละ 10 โลมาก็ ยกตัวเลย
เหลืออยู่แล้วมันก็ได้
โอ้
บางครั้งก็ไป ตัวละ10 โล9 โลอย่างนี้ก็มาได้7-8 ตัวไปอย่างนั้น
อืมแล้ววันนี้ได้มากี่ตัวจ๊ะ
ตัวเดียวนี่ครับ
อ๋อวันนี้ได้มาตัวเดียว คุ้มนะค่าน้ำมันไปไหมเนี่ย
คุ้มครับคุ้มคุ้ม
คุ้มเนาะ
ปลาน้อยได้
ปลานิลปลายังอีก
เท่าไหร่ 40 โล ตัวนี้ 40 โล
แล้วไอ้ปลา
ปลานิลปลาอะไร
ปลาดุกปลานิลก็
มีปลานิลปลา
อ๋อ
ด้วย พวกปลานิลขายหมด
ไม่
อ๋อ ขายหมดแล้ว
ไม่ได้แค่ตัวเดียว ปลาเล็กเราก็ได้มา
อ๋อ ปลาเล็กก็ได้ด้วย แต่ขายไปหมดแล้ว
ขายหมด
ไปขายที่ไหนอะจ๊ะ
ตามบ้านเราอย่างนี้แหละ ใครมาเราก็ลงโทรศัพท์ ใครจะ
อ๋อ อ๋อ มีที่นี่มีไลน์กลุ่มหมู่บ้านหรือเฟซหมู่บ้านไหม มีไหม
มี
ต้องหาให้สวย
มีแต่ส่วนตัว
นะ
อ๋อ
เก็บ 2 ขีดอะเนาะ
เลย
เลยสาม
เก็บ 2 ขีดอะเลยอะ
บ่ออกเลย
นี่จ้ะ วันนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ปลาบึกค่ะ โลละ 100 บาท ที่บ้านน้ำก้อ เหมืองใหม่พัฒนา หล่มสัก เพชรบูรณ์จ้า เดี๋ยวเรามาจบกันด้วยชิ้นนี้แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกคน